สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเลือกรองเท้ามือสองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน AJ รองเท้ามือสอง นี่นะครับ เรามาหาได้สักพักแล้ว เราเจอคู่ที่ คู่ที่เหมาะสมกับเราละ อันนี้รองเท้ามาใหม่ มาดูรองเท้า กองเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่ มีชั้นนะครับ เป็นชั้นชั้นเลย รองเท้านะครับ ก็น่าจะมา มาดูได้นะ มาดูที่ที่บ้านเขาเลย อยู่ที่หมู่บ้านสุภาลัยนะตอนนี้ ก็มีรองเท้าทั้งเสือหมอบเสือภูเขานะครับ อันนี้เสือหมอบ มีหลายไซส์นะครับ มีหมวกด้วย นอกจากรองเท้าแล้ว เดี๋ยวให้ดู ให้ดู มี มีกางเกงด้วย อ่า เป็นชุดนะ เขาบอกเป็นชุดเลย เป็นชุดปั่นจักรยาน มือสอง นี่เป็นแบบเฉพาะกางเกง อันนี้เป็นชุดเลย เสื้อกางเกง ก็จะมีเบอร์บอกนะครับว่าไซส์เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เอวสามสิบหกถึงสี่สิบ อันนี้เป็นเสื้อ เอาเจอ เจอลูกค้าอีกกำลังเลือกอยู่นะครับ ดูเสื้อ เสื้อตัวนี้สวยนะ เบอร์สี่สิบ ข้างหลังเป็นซิปนะครับ ตัวนี้สามแปด สวย ตัวนี้สวยอะ ไซส์ เอ็ม นี่ไงพี่ ไซส์ เอ็ม สีเหลืองสะท้อนแสงด้วย เอาไว้ปั่นกลางคืนน่าจะดีนะ เป็นกางเกง โห มีเสื้อ เสื้อเยอะเลย แต่ตรงนี้เป็นไซส์ใหญ่ เสื้อไซส์ใหญ่นะครับ นี่เป็นแบบเป็นชุด โอ้ แต่ตัวใหญ่อะ ผ้านิ่มมากเลย ยี่ห้อ ยี่ห้อดูเอานะครับ ไอ้ใบ ยี่ห้อดูฝั่งไหนเอ่ย มีซิปด้วย โอ้ ตัวนี้สวย ตรงนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวย โอ้ แต่ไซส์ ไซส์เขาใหญ่ไปหน่อยนึง เดี๋ยวเราซื้อกางเกงลองไปปั่นดู เพราะว่า เมื่อกี้เจ้าของร้านมาแนะนำว่า บางทีปั้ม เป้า เป้า เป้ากางเกงไม่ต้องหนาก็ได้ บางทีหนาแล้วก็ทำให้เจ็บตูด ตัวละร้อยกว่าบาท ดูรองเท้า รองเท้า ดูนะครับ รองเท้า อันนี้เสือ น่าจะเสือภูเขา คู่สวยๆ สภาพดีๆเลย มีคีดมาให้ด้วย อืม รองเท้าสวยๆ ชิโมโน่ เสือหมอบ นี่ก็เสือภูเขานะครับ สวยๆเลย นี้ทำความสะอาดแล้ว อันนี้เบอร์สี่สิบ นี่เสือภูเขา มาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวไปลองคัดดูข้างหน้า
โอ้ยปล่อยของใหม่มาใหม่ปล่อยไปเจ็ดหมื่น หมายเบอร์เก้าใช่ไหม
นี่เรามาดูรองเท้าในกองมาใหม่
ผมเปลี่ยนหลายคันมาก ถ้าดำก็มีเด็กดำขายเบอร์เก้า
ตัวนี้อ่ะ
เอาดำ
โอ้ คู่นี้ก็สวย
ขายไปเจ็ดหมื่นเอง
เสือ เสือภูเขา
ถูกเกินคนมาจองเป็นคนเป็นติดคิวเลย ไข่ใหม่กามงกามินได้หมดเลย
นี่สวยไหมพี่ สวยนะนี่
นี่เราชอบ
ชิโมโน่หนัง
ใช่รองเท้าใหม่ๆเลยนะแต่ว่าเขาเอาไว้ในรถไง รองเท้าในห้ามไว้ในรถเลยนะครับรองเท้ามันอบ พื้นยางยางนี่ไปหมดเลยครับหลุดทั้งพื้นมาเลย
อันนี้ก็สวย
เนี่ยนะ
ใช่ครับ นี่ใหม่ๆนะเดี๋ยวรอยแล้ว
ที่ว่าคู่นั้นน่ะสวย
คู่ไหน
คู่ที่เธอว่า
สีดำอะนะ เดี๋ยวเรา
มันเป็น
คู่นี้ก็สวยนะ
เธอใส่ได้
แล้วพื้นคาร์บอนอย่างเงี้ย
ไหน
บางคน
ไหนเธอว่าคู่ไหน
มัน
บาดเลย
เนี่ยผมมาดูแล้วได้คู่นี้
ไม่เจาะพี่ ต้องช่างเนาะถ้าเขาเขาไม่รู้บางคนเนี่ยแต่เอาได้
ให้เธอว่าคู่ไหนสวยเมื่อกี้
เจาะก็เรียบร้อยครับระยะยาวแตก
คู่ไหนนะ สีดำนี่ นี่นี่นี่
แตก เพราะเรามีแรงเหยียบเนาะ
คู่นี้ก็สวย
ก็นี่ไง
เออ
แตกเลย
คู่
ข้างมันอะนะ
แต่แล้วพื้นพลาสติกอะเจาะได้เย็บได้แน่นแหละ
เหมือนกันเลย
รุ่นเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เนี่ย คู่เนี้ย ใช่ไหมเหมือน
ไซส์สิบเอ็ดไซส์สี่สิบนะครับใช่ไหม
อันเนี้ย อันเนี้ยสวยกว่า
ไซส์สี่สิบเอ็ดครับเพราะว่าไซส์ไปแล้วปั่นถ้าใส่นี่น่าจะเจ็บเท้าระยะยาวๆ
อันนี้สี่เอ็ดอี
ครับ
ไม่สวยนะดำ ดำแล้วก็แล้วแต่ชอบ
แต่ชอบมันนั้นดำตรงเนี้ย
เออแต่ใส่ดูมัน
อันนี้ดำมีลายบอลหน่อย ไอ้รุ่นลายเดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับแต่ผมว่าน่าจะ oversize
แต่ แต่ ลองลองสวมดูดิ
ลองอยู่
ก็ลองสีก็ ลองยืนดูครับเราเท้าลองยืน ยืนเต็มเต็ม
แล้วแต่
สี่สี่สิบกับสี่สิบเอ็ด
แล้วแต่ความพอดี
แล้วระยะ แต่อันนี้สี่สิบเอ็ดปกติใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่สี่สิบเอ็ด อี ใช่ไหม
อันไหนครับ อันนี้ที่พี่ให้ดูอ่ะ
อันนี้สี่สิบเอ็ด อ๋อนี่สี่สิบอันเนี้ยพอดี
อันนี้สี่สิบ E อันนี้สี่สิบเอ็ด E
อ๋อพี่จะลอง feel feeling
ใช่
ซ้ายขวา
ใช่ครับ ว่าสี่สิบกับสี่สิบเอ็ดอันไหนมัน
พี่ลองสตาร์ทถึงยืนเลยครับสตาร์ทให้มันตึงเลยครับ
มันยังไง
สตาร์ททีละช็อต
เอาให้มันพอดีเอาให้มันนั่นแหละ
แทบไม่ต่างกัน
สี่สิบเอ็ดปกติ
ใช่ อ๋อ
คือพอเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบ อี เนี่ย เอ่อ มันก็จะ ใกล้ๆสี่สิบเอ็ดแล้วพอเป็นหน้า E ความยาวมันจะนี่ขึ้น อ่ะลองยืนครับ
ต่างกันไหม
เอาเท้าชนด้านหลังเดี๋ยวเช็คปลายเท้าเนี่ย นิ้วโป้งพี่อยู่นี่เลยเนาะ
ใช่ครับใช่
เนี่ย ถ้าระยะเนี้ยคือคือจากนี่เลยเนาะระยะเนี้ยมันเยอะไป
เท้ามันจะขยับได้
มันเยอะไป เนี่ยระยะพอดีคือให้มันให้มันฟรีได้แต่นี่เห็นไหมนิ้วโป้งพี่อยู่นี่เลยนะ
นี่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 เออใช่
ใช่เป็นนิ้วโป้งเลยอ่ะ
อ่า
นี่จะเหลือ
คือมันจะมีปัญหาเวลาพี่ปั่นเนาะ
เท้ามัน
สมมติพี่ต้องการให้มันกดตรงเนี้ยนี่คือจุดที่ถูกแต่พี่ดันมากดตรงเนี้ย
อืม
ใช้โคนนิ้วอะกด ใช้โคนนิ้วกด
โอ้
ก็ปั่นได้ได้ไกลครับ ก็จะเริ่มมีอาการ
อ่าตามคำแนะนำของ
เออเราใส่ที่เท้าตัวเองอ่ะ
ผู้รู้แหละ ไม่ก็มันก็แทบไม่ต่างกันอย่างที่ว่านั่นแหละแทบไม่ต่างกันแต่
อย่างนี้ไม่รู้หรอกครับต้อง ต้องลองปั่น
แต่อันนี้ก็แต่อันนี้จะจะรัดตรงนี้หน่อย แต่อันนี้ก็จะจะรัด
ก็เท้าเท้าป้อมเท้ากลางไง
ไม่ไม่ค่อยรัด อืม แต่อันนี้จะเหลือเยอะ
ไว้แต่เท้าเดียว
ใช่ เอาเป็นเท้า
จริงอีฮอนพูดตรงๆนะ เท้าเท้าเราเนี่ยมันต้อง ใส่ของซีดี พวกเท้ากลางอันนี้พวกเท้าเรียวเท้าผู้หญิงอย่างเงี้ยจะใส่เรียวๆเออ
อืม อืม ขาวป้อม
แต่ถ้าซีดีเนี่ยมันนะมันจะออกทรงบานๆหน่อย
สวยทั้งคู่แหละ
ซีดีจะทรงกว้างจะมีอยู่แค่สองสามรุ่นครับนอกนั้นเป็นทรงแต่ซีดีรุ่นใหม่จะเป็น Asia Fit แต่ซีดีรุ่นเก่าๆก็จะไม่
แต่นี้มีมิติหน่อย มันสีเงินตัด เผื่อใส่กลางคืนอะไรพวกนี้
ทำไมสีนั้นน่ะสวย
ไหน เนี่ยแน่นอน
แล้วแต่ชอบ
นี่แหละ
ชอบใครชอบมัน
แต่ดูจากเสื้อผ้าที่พี่ใส่อะไรเงี้ย จะเป็นลายแซมๆหน่อย
เออ
ครับ
ไอ้คู่คู่ที่พี่ใส่อยู่นั่น
มันจะเข้ากัน
ไอ้ข้างซ้ายที่ผมแนะนำเลย เพราะว่าตัวนั้นอ่ะ คือผมขายได้สองคู่แหละแต่ว่า
อืม
ไอ้คู่นั้นระยะยาวพี่อ่ะ พี่เจอแน่นอนว่า cleat ตำแหน่ง cleat มันไม่ได้คือตอนนี้พี่ปั่นรองเท้าปกติอยู่พี่อาจจะไม่เข้าใจคำว่า disc cleat ใช่ไหม
เออ
ตำแหน่ง cleat คือตัวนี้ มันสามารถ adjust ได้
อ๋อ
ถูกไหมครับซึ่งซึ่งเขาจะ
ครับ
fix ตำแหน่งรูที่รองเท้าไม่สามารถเลื่อนได้มันจะ fix ที่มันจะ
อืม
adjust ที่ cleat
อือฮึ
ทีเนี้ยพอรองเท้าที่ oversize ขึ้นไป พอพี่ดันสมมติมันรู้แล้วมันไม่พอดีมัน oversize พี่ก็ต้องดัน cleat ให้มันลงมาล่างสุด
อ่าอ่าครับ
แต่มัน fix ถูกไหมครับ
ครับ
มันล่างแล้วแต่มันยังไม่ถึงสเกลที่มันพอดี
อือฮึ
ตอนนี้พี่จะใช้ปลายเท้ากด
อืม
เพราะถ้าดูดีๆนะ center cleat cleat มี center นะ คือตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่พอดีที่สุดคือเป็นตำแหน่งเขามันจะมีเส้นสมมุติไปตรงนี้ครับถ้าดู
อืมครับ
ไอ้เส้นตรงเนี้ยโทษนะครับมันจะต้องผ่านแนวนี้
อ๋อ
<laughs> ไอ้แคลเนี้ยไอ้เส้นตรงเนี้ยมันจะไม่อยู่ในแนวที่เท้าเรา
อืมอืมอืม
มันจะไปอยู่ด้านหน้า
นี่เส้น center อยู่นี่มั้งเนี่ย
อ่า ดูได้ครับถ้าถ้า cleat ปลอมก็จะไม่มีตรงนี้วิธีจุดสังเกตเหมือนกัน cleat Shimano ปลอมอาจจะไม่มีแนว center ตัวนี้
อ่าฮะ
ครับจะไม่มีบอกเลย
ครับ
ครับแต่เราผมมาดูจนรู้ละมันดูแค่เนื้อพลาสติกก็รู้ละ ว่า cleat ปลอม cleat แท้
ตัวตัวไหนเป็นแนว center
ใต้รองเท้าอ่ะ
อันนี้คลิกใหม่เอี่ยมอยู่เลย
เวลาทำ fitting เขาจะเอาเส้นตรงนี้แหละครับผ่านกลางไว้ก่อน
เออ ใช่
ซ้ายขวาก็ไม่ตรงกันนะเท้าตรงเดียวกันนะตำแหน่ง
มันแล้วแต่ข้างด้วยวะ แล้ว คู่เดียวกันนะอยู่ที่ข้าง
อันนี้เท้าเด็ก
อ๋อ
เอาผู้หญิง หรือก็ตัวเล็กๆอะครับ <laughs> แต่เป็นไซส์เด็กเขาจะมันจะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะ
แต่คิดมันคงไม่เปลืองหรอกมั้ง
ถ้าเดินเยอะก็เปลืองครับ
มันไม่ได้ เออเออ
แต่สำคัญกว่าเปลืองไม่เปลืองนี่คือ cleat ปลอมมันหักเลยนะครับ
อืม
ไอ้พลาสติกเนี่ยสีดำเนี่ยที่เราจินตนาการสมมติพี่กำลังยืน sprint นะ
อ่าอ่าครับ
แล้ว cleat หัก
อืม
หัวทิ่มเลย <laughs> เท้าหลุดจากบันไดนี่คือล้มอย่างเดียวเลย
อืม ลมอ๋อ
อันนี้ก็ไซส์สี่สิบใช่ไหม
พอ cleat cleat แท้เนื้อพลาสติกเขาจะเหนียวมีความแข็งแต่เหนียว
ใช่
คือบางจนบางเฉียบครับ
ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ให้มัน
เขาเขาบอกว่ามันเป็นไซส์ตีนยาวอ่ะ
เขาเรียกว่า ซีดีเป็นซีดีรุ่นประมาณเนี้ยมันจะเป็น เหมาะสำหรับคนเท้าปกติถึงเท้าเรียว แต่ที่เป็นสองแถบเท้ากว้างใส่ได้แต่ถ้าสามแถบตัวเนี้ย ติดมันติดไม่สวยครับแล้วปั่นระยะไกลไม่ได้ด้วย
เราก็พันพันเลย